สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ สวัสดีวันที่ 17 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ ที่เห็นอยู่เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2 นะคะ ตัวนี้ ทางสวนขุดเป็น รุ่นแรกเลยนะคะสำหรับการขุดไผ่ในปีนี้ค่ะ เนื่องจากว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2 นะคะ เป็น ที่นิยมแล้วก็ มีพี่ๆหลายท่านให้ความสนใจนำไปปลูกเยอะเลยค่ะในช่วงของปีที่ผ่านมานะคะ จะสังเกตว่าไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2 จะ เป็นชนิดที่ พี่ๆจากหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะนำต้นพันธุ์ไปปลูกเยอะเลยสำหรับพื้นที่ทางสวนนะคะ แล้วก็ มีทั้งแบบจะส่งออนไลน์นะคะ เป็นที่ต้องการทางตลาดค่อนข้างสูงเลยค่ะสำหรับไผ่บงหวาน ตัวนี้สามารถทานหน่อสดได้เลยนะคะ ไม่มีสารไซยาไนด์คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคเกาต์ก็สามารถทานได้ค่ะ หักสดๆจากต้นทานได้เลยค่ะ ก็จะรสชาติคล้ายๆกับยอดมะพร้าวนะคะ จะมีความกรอบแล้วก็หวาน จะสังเกตเห็นได้ในหลายๆต้นนะคะที่แทงยอดขึ้นมาสวยๆแบบนี้แล้วก็รากทะลุออกมาข้างนอกถุงนะคะ สังเกตจากต้นนี้นะคะ แล้วก็หลายๆต้นที่ทางสวนสังเกตดูนะคะ รากของเขา เดินค่อนข้างเร็วเลยค่ะ แล้วก็มาสังเกตเห็นต้นนี้นะคะ ด้านในเห็นด้านใน อันนี้เป็นหน่อของเขานะคะ เขาแทงหน่อขึ้นมาเลยนี่สังเกตว่าดิน เขาจะมุดขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้เป็น ลำต้น อันนี้ก็จะเป็นหน่อนะคะ ปลูกง่ายโตเร็วค่ะสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 2อันนี้ก็เช่นกันค่ะนี่ด้านข้างให้เทียบดูด้านข้าง อันนี้ก็จะเป็นตาด้านล่างนะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นหน่อเลย ที่เขาดันออกมาห่างจากต้นแม่เลยนะคะ แทงยอดใบได้สวยมากค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ สำหรับต้นพันธุ์ที่แข็งแรงของทางสวนก็ยังมีอยู่นะคะ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามหรือว่าพูดคุยเกี่ยวกับไผ่สายพันธุ์อื่นๆของทางสวนได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 091 ค่ะ 0515839 สามารถติดตามคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube ติดตามเพจสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ